ให้พี่ตู่ลองไป cast ดู
อืม
ซึ่งปกติเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะแบบมาเล่นหนังฮอลลีวูดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันดูไกลมากเลยเนาะ
มันดูไกลแล้วมันก็ดูว่าเออมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา
ครับ
แต่เราก็รู้สึกว่าเออก็ลองดูเขาชวนขนาดนี้เขาแนะนำขนาดนี้เราก็ลองไป cast ดูสนุกสนุกไม่ได้คิดอะไรเลย
ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าเป็นเรื่องนี้
รู้ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรา
ครับ
แต่ว่าพอคุยกับทีม casting อะเขาเกริ่นมาว่าอ๋อเป็นเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อเรื่องยังไม่ได้บอกผู้กำกับอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปถึงก็มีแต่ทีมงานไทย
ครับ
ถ่ายวิดีโอเราเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เล่นบทซึ่งบทตอนนั้นที่ให้ cast เป็นบทของธเนศ
ทันเน่
ซึ่งเป็น engineer ที่ดูแลเรื่องน้ำดูแลเรื่องทิศทางน้ำอะไรเงี้ยครับก็
engineer ที่ดูแลเรื่องน้ำครับ ครับ
cast เป็นบทนั้นครับแล้วก็
คือเราไม่ได้ cast บทหมอภาคเหรอฮะ
ไม่ได้ cast บทกับหมอภาคใช่แล้วก็
ครับ
วิดีโอก็ถูกส่งไปต่างประเทศ ก็ไม่ได้ยินอะไรกลับมาจนน่าจะประมาณช่วงปลายปลายปีมั้งครับเขาเรียกกลับมา cast อีกเป็นรอบที่สองบอกว่าผู้กำกับสนใจ
อืม
แล้วก็กลับมาแล้วก็ cast บทเดิมอยู่ แต่ทีเนี้ย
ครับ
cast ผ่าน ซูมกับรอนฮาวเวิร์ดนะฮะก็เห็นรอนนั่งอยู่นั่งง่วงๆนะเพราะว่าเวลาเขากับบ้านเราเหมือนเขาจะแบบตี
ครับ
5ตี 4 อะไรเงี้ย
เรา cast ตอนกี่โมงฮะบ้านเราประมาณ
บ้านเราน่าจะ ตี
ช่วงบ่าย
น่าจะช่วงบ่ายใช่ใช่
บ้านเขาก็ดึกดึกเกือบเช้า
ใช่ใช่เกือบเช้า <laughs> เขาก็อื่นๆนิดนึงแต่เขาก็
ครับ
nice น่ารักมากๆครับ แล้วก็ พูดคุยกับเราคือ cast นิดเดียวแหละ แล้วเขาเออ great แค่นี้
เหรอ
แค่นี้เออ great ก็คือเหมือนเราก็แบบเออไม่ได้แล้วล่ะ
อุ้ย
ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรานั่งดูอยู่ตอนที่เรา cast ว่านั่งอยู่ในห้องเนี่ยมันจะมีแบบ
คนอื่นด้วยไหมฮะที่แบบ
คนอื่นเข้าออกแล้วใช้เวลานานของเราเข้าไปไม่ถึง10
อืม
นาที
ครับ
เราก็โอเคจบไม่ได้ <sighs>
เออเราเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แต่เราตื่นเต้นที่ได้เจอเขาแล้วก็เลยพูดคุยกับเขา มากเป็นปกติ
ครับ
มากเป็นพิเศษ
มากกว่าปกติใช่ไหม
มากกว่าปกติ
เออ
แล้วก็มากเป็นปกติคือผมพูดมาก ซึ่งไม่ค่อยพูดมากมากเป็นพิเศษ
<laughs> เป็นปกติ ครับ
ครับ แล้วก็ คิดในใจว่า แม่น่าจะเซลฟี่กับเขาสักหน่อยหนึ่งผ่านจอ
เนาะ ถามนิดนึงเรารู้จักหรือว่าติดตามรอนฮาวเวิร์ดมาขนาดไหนฮะแสดงว่าพี่ตู่ชอบมาก
คอมพิวเตอร์ ชอบจริงๆชอบตั้งแต่อายุ อยู่ high school แล้วกันครับผมมันจะมี
ๆครับ ตอนนั้นเรื่องอะไรฮะ
<laughs>
คำอะไรจ๊ะ High School ไงฮะ
เคยครับเคยมีช่วงที่ผมอยู่ high school นะฮะผมไม่ได้เกิดมาแล้วแก่เลย
นี่
ครับ
<laughs>
<laughs> ครับช่วง high school ก็คือ หัวเราะดังอะฝั่งเนี้ยเมื่อกี้มีใครแห่ๆออกมา ก็ ดูหนังของเขาใน Class History มีเรื่องชื่อ Far and Away
ครับ
ซึ่งชอบมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามผลงานเขามาตลอดมีทั้งเรื่อง Apollo 13 Willow
อ่าอพอลโล 13ก็มี ครับ
มีคือหนังรอนฮาวเวิร์ดดีๆเยอะมากครับ แล้วก็
ผมมาติดตามพวกตระกูลดาวินชีโค้ด
Da Vinci Code
พวกนั้นเนาะสามเรื่องเลยใช่
ทั้งหมดเลยก็เป็นรอนฮาวเวิร์ดกำกับ ก็คือ
เป็นผู้กำกับใหญ่
เรียกว่าโคตรปลื้ม
เออครับ
แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายเซลฟี่กับเขาไว้ แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
คือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะได้เลยเหรอพี่
ไม่เลยไม่เลยครับ แล้วก็ คิดว่า ถ้าได้ก็ไปไม่ได้ เพราะว่าภรรยากำลังจะคลอด
ทำไมฮะ
น่าจะคลอดช่วงที่เขาเรียกให้ไป
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะได้
ครับ ฮะ
แล้วก็ เดือนหนึ่งช่วงประมาณกุมภามั้งครับเขาให้ไปเดือนมีนาช่วงประมาณกุมภาเขาก็ติดต่อกลับมา แล้วก็พอผมเห็นเป็นทีม casting ปุ๊บผมก็ใจไม่ดีแล้ว
อืม เอาใจไม่ดีทำไมอะ
ใจไม่ดีกลัวว่าเขาจะให้เราไปแล้วเราจะตัดสินใจไม่ได้
ว่ากลัวได้ อ่า อ๋อเข้าใจฮะ
ใช่ แล้วก็ได้ ผมก็แบบ อึ้งเลยแล้วก็บอกพี่เขาว่าผมขอกลับบ้านไปคิดดูก่อนอะไรเงี้ย
อืม
จะเป็นประมาณนั้น
แล้วไปคิดยังไงบ้างฮะคิด หนักขนาดไหนหรือว่าใช้เวลาตัดสินใจนานขนาดไหนครับ
ก็ จริงๆมันต้องบอกเขาภายในวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โหให้เวลาน้อยจัง
ใช่ใช่น้อยมากครับ แล้วก็พอกลับไปเขาบอกว่าได้บทก็คือเป็นหมอแต่ไม่ใช่หมอภาคก็คือเป็น
ครับ
character based on character ที่
ครับ
ของหมอภาคที่อยู่ในถ้ำแต่เขาตั้งชื่อขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็กลับไปที่บ้านแล้วก็บอกภรรยา ภรรยาก็ บอกว่าให้ไป อยากให้ไป
อืม
แต่ร้องไห้ไปด้วยนะบอก <laughs> คือเขาหนักใจเขาดีใจนะแต่เขาก็หนักใจแต่เขารู้ว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
feel แบบ แต่ก็อยากไม่อยากให้เสียโอกาสใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็
อืมอืมอืม
พยายามให้อยากให้เราไป
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าเออคงไม่ไปเขาก็ไปเถอะ
ครับ
หนูอยู่ได้อะไรเงี้ยก็คือแบบเออ
โอ้โห เจอแบบนี้ผมไม่กล้าไปเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับใช่หนักใจมากผมโทรปรึกษาเพื่อนโทรปรึกษา
ครับ
รุ่นพี่ที่เคารพอะไรเงี้ยว่าจะทำไงดี ซึ่งจริงๆหลายๆคนก็บอกว่า ให้เลือก
ครับ
ระหว่างว่า ลูกจะภูมิใจมากกว่าอันไหนลูกจะภูมิใจมากกว่ากันว่าเรา turn down หนังฮอลลีวูด
โอ้ เออเออเออ
หรือ เรา ไปเล่นหนังฮอลลีวูด
ไม่ไปเออ
turn down หนังฮอลลีวูดเพื่อ อยู่กับเมียกับลูกหรือว่าเออซึ่งแบบ
เออถ้าเกิดคิดในมุมนี้มันก็ควรจะตัดสินใจไปนะฮะเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ท้ายที่สุดแล้วรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะว่านุชก็แข็งแรงจริงๆเขาสามารถที่จะอยู่ ตอนนั้นได้ก็มีแม่เขามีที่บ้าน
ครับ
support อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็ แข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็ด้วย FaceTime ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็ติดต่อกันได้ตลอดใช่ไหมครับ
มันก็ทำให้ติดต่อกันง่ายแล้วเราก็คุยกันทุกวันทั้งวันแบบทุกช่วงที่มีเวลา
ครับอ่ะคราวนี้หลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้วพี่
อะไรเงี้ยฮะ
การได้เล่นเป็นคุณหมอภาคเนี่ย
ครับครับ
ซึ่งหมอภาคเนี่ยเป็นทั้งหมอด้วย เป็นทั้งทหารด้วย
ครับ
เป็นทุกอย่างเลย เราต้องเตรียมตัวหรือว่าฝึกซ้อมอะไรหนักขนาดไหนฮะ
ครับ จริงๆคือ ด้วยความที่ว่าไม่ได้ base on หมอภาคเลยแต่ว่าเป็น
ครับ character ที่
คุณหมอที่เป็นทหารด้วยที่ดำน้ำเข้าไปเนี่ย ทางรอนบอกว่าไม่ต้องการให้เราเอาอะไรจากตรงนั้นมาเลย สิ่งที่อยากได้อย่างเดียวคืออยากให้ดูเป็นคนใจดี
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ให้ความรู้สึกดีๆกับเด็กๆในถ้ำนั่นก็คือ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรแกนหลักของ
คา
character นั้นที่เขาต้องการ
ผมว่าจุดนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเนาะใช่ไหม
ฮะ ก็เลยคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมได้อาจจะเป็นเพราะผมพูดคุยกับเขาเยอะเป็นพิเศษ
ดูแบบใจดี
แล้วเขาได้เห็น character เรานะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ
<laughs> อยากได้ประมาณนี้
คนเนี้ย ใช่ ซึ่งตอนแรกเลยอ่ะเป็น character ที่ผมทราบว่าไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาก็ค่อยมาเติมเข้ามาทีหลังพอเขารู้สึกว่าในถ้ำนั้นมันมีความต้องการที่จะมี
อืม
human touch นิดหนึ่งมีความแบบ ให้คนรู้สึก อะไรที่มันอบอุ่นนิดหนึ่งในถ้ำอะไรเงี้ยครับ
ครับ พอเราได้ไปเล่นกับกองระดับโลกเราต้องบอกว่าระดับโลกจริงๆแล้วก็ผู้กำกับระดับรางวัลเนี่ย
ครับ
ไปถึงจริงๆบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงบ้างฮะยากง่ายยังไงหรือว่ากดดันไหมฮะ
ก็วันแรกก็คือ ทำให้รู้เลยว่า